Boom. Big Bang sent six elemental crystals hurtling across the virgin universe.
สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะครับกับรายการทฤษฎีแบบเป็ดๆวันนี้นะครับผมก็จะชวนคุณเนี่ยมาคุยกันเรื่องของการกำเนิดจักรวาลนะครับในโลกของความเป็นจริงนะครับแล้วก็ในโลกของ Marvel Universe นั่นเองครับ ในโลกของ Marvel Universe เนี่ยหลังจากเกิดจักรวาลขึ้นมาแล้วนะครับก็ได้เกิดมณีทั้ง 6 เม็ดขึ้นมาครับซึ่งมณีแต่ละมณีเนี่ยก็มีพลังที่แตกต่างกันไปนะครับและเรียกได้ว่าทุกอย่างบนโลกหรือว่าสิ่งต่างๆในความเป็นจริงเนี่ยมันแทบจะมีอิทธิพลมาจากมณีทั้งหมดเลยนะครับ และสิ่งที่เราเห็นอยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการที่เราเดินไปในที่ต่างๆหรือว่าปรากฏการณ์ต่างๆในชีวิตของเราเนี่ยทฤษฎีที่เอามาอธิบายเนี่ยมันก็คือทฤษฎีของฟิสิกส์นะครับเคมีแล้วก็ชีวะถูกไหมครับแต่ผมจะพูดในกรณีของเกี่ยวกับฟิสิกส์นะครับแล้ว ก็เป็นแรงนะครับหรือว่าเป็นการกระทำเนี่ยที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์ต่างๆที่เราพบเห็นนะครับไอ้ปรากฏการณ์พวกนี้ถ้าเกิดเป็นในหนังเนี่ยมณีที่ผมคิดว่าเอ้ยมันค่อนข้างจะใกล้เคียงที่สุดนั่นคือมณีภาวะความเป็นจริงถูกไหมครับมณีภาวะความเป็นจริงเนี่ยมันสามารถควบคุมสิ่งต่างๆเนี่ยให้เกิดได้ตามที่คิดเลยในช่วงเวลาขณะหนึ่งเท่าที่ผมรู้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราลองมาดูกันว่าไอ้มณีเหล่านี้ไอ้มณีความเป็นจริงเนี่ย Reality Stone เนี่ยเขาต้องควบคุมอะไรบ้างถูกไหมครับ อย่างแรกนี่เลยเขาต้องควบคุมอนุภาคให้ได้ก่อนอนุภาคมูลหาเนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณจะทำให้เพื่อนของคุณเนี่ยหน้าตาเปลี่ยนไปแปลว่าคุณต้องเปลี่ยนโครงสร้างของเขาให้ได้ถูกไหม แล้วมณีภาวะความเป็นจริงเนี่ยในหนังหลังจากเกิดจักรวาลแล้วเกิดมณีภาวะความเป็นจริงขึ้นมาในโลกความจริงเนี่ยเราก็เกิดอะไรทำนองนี้ขึ้นมาเหมือนกันหลังจากเกิดจักรวาลขึ้นมาเนี่ยหลังจากเริ่มมีbigbang ภายในไม่กี่วินาทีต่อมาเนี่ย มันก็เริ่มเกิดเป็นควาร์กนะครับเกิดเป็นอะตอม เกิดเป็นอนุภาคมูลฐานเล็กๆขึ้นมาก่อนก่อนจะเป็นอะตอมต้องมีอิเล็กตรอนต้องมีอัพควาร์กดาวควาร์กเกิดเป็นเหมือนเขาเปรียบเทียบเลยนะว่ามันเป็นเหมือนน้ำซุปหม้อนึงครับและน้ำซุปหม้อนี้มันมีความร้อนสูงมากพอมันเริ่มเย็นตัวลงเนี่ย ไอสิ่งต่างๆรอบๆของน้ำซุปเนี่ยพวกเนื้อต่างๆเนี่ยมันก็เริ่มจับตัวกันกลายเป็นอะตอมขึ้นมาครับ อย่างแรกเนี่ย Reality Stone จะต้องควบคุมอนุภาคเหล่านี้ครับเพื่อทำให้สิ่งต่างๆเนี่ยออกมาหน้าตาอย่างที่เราต้องการอย่างที่2ครับอนุภาคเหล่านี้มันต้องมีแรงครับภายในอะตอมเนี่ยเราก็จะมีแรงนิวเคลียร์แบบเข้มนิวเคลียร์แบบอ่อนและในสารต่างๆหรือว่าธาตุหรือว่าแม้แต่ตัวเราเองหรือในอุปกรณ์ที่เราใช้หรือไมค์ที่ผมใช้อัดเสียงเนี่ย มันก็คือแรงแม่เหล็กไฟฟ้าครับซึ่งแรงในจักรวาลเนี่ย แรงในธรรมชาติของเราเนี่ยมีทั้งหมด4แรงนะครับที่เรารู้ตอนนี้นะครับก็คือ1แรงโน้มถ่วงนะครับ2แรงแม่เหล็กไฟฟ้า3แรงนิวเคลียร์แบบเข้ม4แรงนิวเคลียร์แบบอ่อนนะครับซึ่งมันก็เป็นแรงที่ Reality Stone เนี่ยต้องควบคุมได้เหมือนกันพูดรวมๆก็คือถ้าเกิด ในจักรวาลเนี้ยจะเกิด Reality Stone ขึ้นมาจริงๆเนี่ยสมมุติเป็นแบบใน Marvel เลย เพราะฉะนั้นพลังของ Reality Stone เนี่ยควบคุม 2 อย่างในจักรวาลนะครับ 1 คืออนุภาคมูลฐานและอนุภาคต่างๆครับ 2 ก็คือแรงนะครับ แรงต่างๆ ซึ่งการควบคุมแรงพวกนี้ก็อาจจะต้องควบคุมไปถึงสนามควอนตัมแล้วก็สนามที่ทำให้เกิดแรงเหล่านั้นด้วยนั่นเองครับ ต่อมาเนี่ยหลังจากเราค้นพบว่าอนุภาคเรามีอนุภาคแล้วใช่ไหมทีเนี้ยคุณลองคิดสภาพนะครับ ตามทฤษฎีของสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์เนี่ยจักรวาลมีลักษณะเหมือนผืนผ้า พอเราวางอะไรลงไปเนี่ยผืนผ้านั้นก็จะยุบถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราคิดสภาพว่าถ้าเราวางของหนักลงไปในผ้าผืนหนึ่งเรื่อยๆครับผ้าผืนนั้นมันก็ต้อง หุบลงหุบลงหุบลงไปเรื่อยๆใช่ไหมครับแล้วมันก็ หายไปในที่สุดกลายเป็นก้อนก้อนเดียว ทีนี้คำถามก็คือว่าอ้าวแล้วอะไรทำให้จักรวาลมันยังขยายตัวต่อได้ นักวิทยาศาสตร์นะครับเขาก็ตั้งสมมุติฐานว่าสิ่งที่ทำให้มันขยายตัวต่อได้เนี่ยมันจะต้องมีปฏิอนุภาคหรือว่า anti matter ไอตัว anti matter เนี่ยมันจะหน้าตาเหมือนกับ สสารเลยครับหน้าตาเหมือนอิเล็กตรอนเลยหน้าตาเหมือนโฟตอนเลยถ้าเป็น anti อิเล็กตรอนเนี่ยหน้าตามันก็จะเหมือนอิเล็กตรอนครับ แต่ว่าขั้วประจุไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะเป็นฝั่งตรงข้ามกัน ถ้าใครเคยดูหนังต่างๆผมเพิ่งจะรู้ว่าในเทเน็ตเขาก็มีการพูดถึงปฏิอนุภาคเหมือนกันนะครับ ไอ้ปฏิอนุภาคเนี่ยมันก็เหมือนเป็นด้านตรงข้ามของเราถูกไหมครับแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่ปฏิอนุภาคสามารถทำได้ก็คือมันสามารถสร้างพลังงานมหาศาลได้ครับ ถ้าคุณนำอนุภาคนะครับแล้วก็ปฏิอนุภาค2อันมาชนกันเนี่ยมาเจอกันนะครับให้มันเจอหน้ากันเนี่ยมันจะเกิดการระเบิดที่รุนแรงที่สุด ในเอกภพเลยนะครับมันจะเกิดการประลัยเกิดขึ้นแต่มันไม่ได้ถึงขั้นทำลายเอกภพได้นะครับแต่มันรุนแรงมากจริงๆในระดับเอกภพดังนั้นเนี่ยถ้าจะพูดถึง อะไรสักอย่างที่เป็นพลังงานเนี่ย ผมก็นึกถึงenergy stone นะครับใช่ไหมpower stone ใช่ไหมในหนังเขาเรียก power stone ก็คือมณีพลังนะครับมณีพลังเนี่ยในหนังมันปลดปล่อยพลังได้เยอะมากเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดพลังงานหรือว่าพลังได้ในโลกความจริงเนี่ยมันก็มีหลายแบบไม่ว่าจะเป็นพลังงานความร้อนพลังงาน จากเสียงหรือว่าพลังงานต่างๆที่เราพบเห็นในปัจจุบันอันนี้ Reality Stone มัน ขอโทษครับ Power Stone มันก็น่าจะครอบคลุมได้ทั้งหมดอยู่ละแต่ทีเนี้ยถ้านึกถึงขอบเขตว่ามันจะปล่อยพลังได้รุนแรงขนาดไหน ในระดับพลังงานที่รุนแรงที่สุดเนี่ยมันก็คงจะเป็นพลังงานในรูปแบบที่เอา anti matter แล้วก็ matter ทั้งสองอย่างมาชนกันนั่นก็น่าจะเป็นพลังงานที่รุนแรงที่สุดที่ผมพอจะนึกออกแล้วมันดูเหนือธรรมชาติมากเพราะเรายังไม่ค้นพบ anti matter นะครับ มันก็น่าจะเป็นอะไรที่เราเอามาใช้ได้หรือว่าน่าจะเป็นพลังงานที่รุนแรงที่สุดที่เราจะใช้กับมันนี้ได้ครับ และนอกจากเรื่องของอนุภาคนะครับพอจักรวาลของเราเนี่ยมันขยายตัวไปเรื่อยๆเนี่ยแปลว่ามันก็ต้องมีความ เกี่ยวข้องกับตำแหน่งนะครับไอ้ตำแหน่งของจักรวาลเนี่ยอย่างที่ผมอธิบายไปในตอนแรก มันก็คือเรามองว่าจักรวาลเนี่ยเป็นผืนผ้าผืนหนึ่งใช่ไหมครับตามทฤษฎีของสัมพัทธภาพภาคทั่วไปเพราะฉะนั้นเนี่ยตำแหน่งต่างๆมันก็เหมือนเป็นพิกัดในจักรวาล การที่คุณจะเชื่อมไปจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งก็คือคุณต้องทำให้ตำแหน่งเนี่ยมันเข้ามาใกล้กันหรือว่าคุณก็ต้องเคลื่อนที่ไปตามตำแหน่งเหล่านั้นการที่คุณจะวาร์ปจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งคุณก็อาจจะต้องไปด้วยรูหนอนหรือการทำให้เส้นเนี่ยมันมาทับกันแล้วก็เจาะรูผ่านคุณลองจินตนาการว่าคุณจะไปจากขอบกระดาษฝั่งหนึ่งไปยังอีกฝั่งหนึ่งมันต้องใช้เวลานานมากๆในการข้ามจักรวาลแต่ถ้าคุณงอกระดาษให้มันมาชนกันเนี่ยคุณก็จะไปถึงได้เร็วขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าถามว่ามันใกล้เคียงกับอะไรผมคิดว่ามันน่าจะใกล้เคียงกับ Space Stone ในหนังใช่ไหมครับ ไอ้มณี ที่ว่างหรือว่ามณีตำแหน่งพวกนี้ถ้าเรามาดูในจักรวาลเนี่ย การเกิดของจักรวาลเนี่ยมันก็ต้องกำเนิดตำแหน่งมาอยู่แล้วไม่งั้นเราจะเอาดวงดาวเราไปวางที่ไหนการเกิดของ stone มันก็เลยเกิดออกมาเป็น Space Stone เพราะฉะนั้นผมมองว่า ไอ้มณีทั้ง6เนี่ยมันก็หนึ่งในนั้นมันก็คือการเกิดของจักรวาลจริงนะแค่ทำให้ไปอยู่ในรูปมณีผมไม่รู้คนแต่งเขารู้เรื่องนี้ตั้งใจหรือเปล่าแต่ผมมองว่าถ้าเกิดเราจะโยงให้มันเชื่อมถึงกันก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับSpace Stone ที่เราจะข้ามเป็นจุดต่างๆตอนนี้ผมคิดว่าเราน่าจะพูดถึงในทาง physical หรือว่าอะไรที่คุณน่าจะจับต้องได้หมดแล้ว เราลองมานึกถึงสิ่งที่ลึกซึ้งลงไปกว่านั้นนะครับ หลังจากเกิดจักรวาลขึ้นมาเนี่ยมันก็ต้องมีจุดเริ่มต้นของเวลาถูกไหมครับจักรวาลแต่ละจักรวาลต้องมีประวัติศาสตร์ของตัวเองครับประวัติศาสตร์ที่เริ่มต้นตอนที่เกิด Big Bang และประวัติที่จะจุดจบ เกิดจุดจบเมื่อจักรวาลเกิดหายนะอะไรทำนองนั้นนะฮะ ซึ่งมณีที่ควบคุมเวลาได้เนี่ยมันก็คือ Time Stone ถูกไหมครับแต่ทีนี้เนี่ย Time Stone เนี่ยมันมีลูกเล่นที่เหนือกว่ามณีตัวอื่นนิดนึงเพราะว่า เรื่องของเวลาเนี่ยแม้แต่ในโลกความจริงก็เป็นอะไรที่ซับซ้อนแล้วก็ยุ่งยากพอสมควร เราเคยคิดว่าเวลาทุกจุดเนี่ยเท่ากันใช่ไหมครับแต่ในยุคหลังๆหลังจากทฤษฎีสัมพัทธภาพ มันก็ทำให้เรารู้ว่าเวลาในแต่ละจุดมันไม่ได้เท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ Time Stone มันก็เรียกได้ว่าใช้ได้ในหลายระดับถ้าคุณใช้ในระดับคนตัวใหญ่ๆหรือว่าใช้ในระดับที่ใหญ่ คุณก็อาจจะหมายถึงการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วหรือว่าอาจจะเป็นการเปลี่ยนตำแหน่งของอวกาศเพราะว่าตำแหน่งอวกาศเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่ามันมีตำแหน่งของเวลาอยู่ในนั้นด้วยถ้าคุณเปลี่ยนพิกัดที่คุณอยู่เป็นพิกัดของเวลาเนี่ย คุณก็จะสามารถข้ามไปในเวลาอื่นๆได้ถูกไหมครับทีนี้ ถ้าเกิดคุณใช้ในสเกลระดับควอนตัมเนี่ยโลกของควอนตัมมันมีความซับซ้อนตรงที่ว่าเวลาในแต่ละจุดเนี่ยเวลาในทุกๆนาทีที่ผ่านไปเนี่ยมันไม่เท่ากัน1นาทีบางครั้งยาวนาน1ชั่วโมง1นาทีบางครั้งยาวนานไม่ถึง1วินาทีมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยครับเพราะฉะนั้นคนที่จะใช้ Time Stone ได้นอกจากหมอแปลกหรือว่าโทนี่สตาร์คผมคิดว่า คนจะใช้มันน่าจะต้องเก่งควอนตัมพอสมควรเลยนะในการจินตนาการแล้วก็ฝึกใช้เรื่องพวกนี้ ตอนนี้เนี่ยพื้นที่ของจักรวาลเนี่ยพร้อมจะให้เราใช้งานละมีทั้งดาวมีเวลามีทุกอย่างให้เราใช้งานแล้วต่อมาสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมนุษย์ครับมนุษย์เนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตถูกไหมมันไม่สามารถมีแค่ก้อนก้อนหนึ่งเหมือนก้อนหินได้มันต้องมีความรู้สึกมีจิตใจ ความรู้สึกของมนุษย์หรือว่าการทำงานของสมองเนี่ย เรายังไม่สามารถเจาะลึกมันได้ในการเข้าใจมัน 100% นะครับในโลกยุคปัจจุบัน แต่ถ้าถามว่าคนเรามีความรู้สึกได้ยังไง มันก็ต้องอธิบายด้วยจิตวิทยา แล้วก็เรื่องของการทำงานสมองพูดง่ายก็คือสิ่งที่คุณตัดสินใจตอนนี้มันเกิดจากการตัดสินใจภายในสมองคุณทั้งหมด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณคิดจะควบคุมคนคนหนึ่งเนี่ยคุณก็ต้องควบคุมการทำงานของสมองของเขา ไม่ว่าจะเป็นในระดับที่ว่ากล่อมเข้าไปเรื่อยๆ จากการทำการสะกดจิต เหมือนกับในโลกิที่เขาใช้มณีในการ กล่อมประสาทของคนอื่นเนี่ยบางทีมันก็หลุดออกมาได้ หรือว่าในกรณีที่แข็งแกร่งขั้นสุดเลย คุณอาจจะควบคุมการเดินทางของเซลล์สมองเขาเลยก็ได้ ซึ่งในระดับจักรวาลเนี่ย แน่นอนว่าพวกเซลล์สมองหรือว่าการทำงานเหล่านี้มันก็ต้องเกิดจากอนุภาคเล็กๆก่อน บาง ถ้าเกิดคุณใช้ Reality Stone เป็นเนี่ยมันก็อาจจะทำให้คุณควบคุม มณีภาวะจิตใจได้ แต่ผมมองว่ามณีภาวะจิตใจเนี่ย ด้วยความที่ว่ามันใช้คำว่าจิตใจนะเพราะฉะนั้น มันอาจจะควบคุมความละเอียดอ่อนที่สูงมากๆจนเป็นสิ่งที่เราเรียกว่ามันเหมือนเป็นเหมือนจิตใจเลย คนเรามักจะพูดว่าเราตัดสินสิ่งต่างๆจากจิตใจ ซึ่ง จริงๆมันก็เป็นจิตเป็นเพียงจิตใต้สำนึกครับเราเลือกรักใครสักคนก็เพราะจิตใต้สำนึกและการทำงานกับสมอง เพราะฉะนั้นสิ่งเนี้ย ไอตัวของมณีจิตใจเนี่ยมันก็น่าจะเป็นมณีที่ถ้าเป็นในโลกความจริงนะฮะมันอาจจะไม่ได้เกิดมาพร้อมกับจักรวาลซะทีเดียวเพราะเริ่มแรกเนี่ยมันยังไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ มันอาจจะต้องเกิดมาหลังจากเกิดจักรวาลมาแล้ว เราถึงจะมีสิ่งมีชีวิตแล้วก็มีสมองมีการตัดสินใจ มุมมองชีวิตต่างๆ หรืออะไรก็ค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆ พวกนี้ก็คงจะเป็นมณีจิตใจ ซึ่งผมมองว่ามันน่าจะเป็นมณีที่ซับซ้อนแล้วก็ ซ่อนหลายๆอย่างเอาไว้ เพราะในโลกปัจจุบันเราก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันครับ แล้วมณีตัวสุดท้ายนะครับที่ผมเก็บไว้เป็นไฮไลท์เลยก็คือมณีวิญญาณครับ เหตุผลที่ผมเก็บไว้เป็นไฮไลท์ก็เพราะว่าเจ้ามณีตัวนี้มันค่อนข้างจะซับซ้อนแล้วก็ไม่สามารถอธิบายได้นะครับในทางวิทยาศาสตร์ จริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์หรือสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันก็เป็นเพียงองค์ประกอบของสารอินทรีย์ชนิดหนึ่งนะครับ สารอินทรีย์ก็คือสารที่มีธาตุประกอบเป็นไฮโดรเจน คาร์บอน แล้วก็ออกซิเจนนะครับ มันทำให้เรื่องของวิญญาณเนี่ยมัน ในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเรายังไม่สามารถบอกได้ว่ามันเกิดจากอะไรหรือมันมาได้ยังไง หรือว่ามันมีจริงหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นการที่เป็นมณีวิญญาณแม้แต่หนังเองเนี่ยเรายังไม่เคยเห็นพลังของมณีวิญญาณที่ถูกใช้แบบเดี่ยวๆเลยถูกไหมครับ ผมไม่แน่ใจว่าใน comic เขาใช้กันยังไงนะเพราะผมไม่เคยอ่านใน comic เหมือนกัน แต่ว่าถ้าจะพูดถึงในโลกความจริงตอนนี้ผมก็อธิบายมันไม่ได้เหมือนกัน ผมก็เลยเอามันเอาไว้เป็นสุดท้ายนั่นแหละเพราะว่าผมอยากให้คุณเนี่ยแสดงความคิดเห็นให้ผมฟัง แล้วผมก็จะอ่านข้อมูลจากพวกคุณเนี่ยแหละ เพราะตัวผมเองก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคุณอย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ให้ผมดูข้างใต้ด้วยนะครับ แล้ว เราค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ถ้าคุณเป็นอีกคนที่อยากให้เรื่องราวในหนังหรือเรื่องราวในการ์ตูนที่คุณชอบตั้งแต่เด็กเนี่ยเกิดขึ้นในชีวิตจริง อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด Subscribe ช่องของผมนะครับ ขอบคุณครับ